เบรกหลังกำเยอะๆครับ โอกาสล้มยากเบรกหลังจำไว้นะครับ แต่เบรกหน้ากำหมดนี่คว่ำครับ ล้อมันพลิกปุ๊บเราทรงตัวไม่ได้เบรกหลังปัดเราก็ยังทรงตัวได้นะครับจำไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ อะไรที่ผมทำเรารู้สึกว่ามันมันโอเคแค่แค่มาแนะนำเชื่อไม่เชื่อก็ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมยึดกันสีเฮ้ยตรงนี้มุดดีไหมวะมุดแม่งเลย ตัดสินใจดีๆนะครับขับรถ คันหน้านี่อะไรวะ ระวังรถ เปลี่ยนเลนนี่ต้องระวังรถเปลี่ยนเลนตามนะครับ คันหน้าเนี่ย โอ้ มาแพ็คคู่เลยครับ ไปไหนกันแล้วพี่ ไปก่อนได้ไหม ดีๆนะครับโอ้ไปละ ไปข้างหน้าดีของคันครับ โอ้หน้าสี่หกครับหมวกเขียวสายเขียวนี่ว่า เจ้าได้เจอกันหน่อยสายเขียว เอ๊ะเขียวกันทั้งคนทั้งหมวกทั้งเสื้อเว้ยเฮ้ย แล้วเราวันนี้มีอะไรเขียวบ้างวะกระเป๋ามันก็ม่วง มีพีที่ตูดแล้ว โอ้แม่งหมวกสวยเว้ย แป๊บนึงครับสายพานผมจะหลุดแล้วครับเดี๋ยวจี้ตูดนะครับ ก็รีบไปอยู่ครับ ตามหลังมาแล้ว นี่กันครับแข่งกันครับเข้าไป เข้าสายหมอบนั่นเล่นมือถือครับกับโปเกมอนแน่เลย ไม่ดิเขาเริ่มวิ่งกันแล้วนะครับผมรถยนต์รถยนต์ข้างหลังครับตามหลังผมช้านิดนึงครับ ไปรอผมด้วยเดี๋ยวร้อยสิบห้าแล้วไปตามไม่ทันนะ แซงรถยนต์แซงเป็นคันแรกที่แซงผมนะครับเจ๋งมากตายแน่มากเอาลูกพลาสติกคนเดียวสต็อกแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับสต็อก เนปาลเนปาลนะครับผม กระจุกอะไรกันตรงนี้วะ ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย ห่วย รถตู้ไปเร็วๆหน่อย น้ำมันไม่ถึงครึ่งถังเอาไงดีวะเติม เติมก็ได้วะ ปุ๊บโอเคไม่มีรถปุ๊บ เบาเสียงเพลงแป๊บนึงครับ เก้าหนึ่งเต็มถังครับ น้องถามได้ อีกคันไปไหนแน่เลย ตังกดมาบอกว่าเออมาพอดี มีโอโคตรกินน้ำมันเลย สี่สิบบาทฮะตกใจแป๊บหนึ่งครับ เข้ากล้องหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ ไม่ยิ้มเลย ครับ ยิ้มให้กล้องหน่อยก็ได้ <laughs> นี่ครับ ความสุขเล็กๆของคน ไม่มีอะไรมากครับ เราก็แซวไปเรื่อย เห็นรอยยิ้มคนอื่นก็สบายมีความสุขครับ รู้ว่าคนอื่นไม่ทุกข์ดีไหม ไอติมน่ากินนะพี่อ้าวข้าวนี่หว่า ใส่กล่องไอติมโอ้โหพี่สับขาผมเลยโอ้โหหิวชิบเป๋ง ไปแล้วครับ ผมยกล้อมีโอไม่เป็นแต่ก็อยากยกนะ ยกไงวะ โอ้โห โอ้โหเวลาขับตามร่องนะครับระวังลื่นนะครับ อ่ะให้เขาไปก่อน ไปก่อนนี่ก็โดนเราแซงอยู่ดี ไม่นะกินข้าวเหนียว หมูปิ้งโอ้โห ระวังสิ่งที่ต้องระวังครับคือ รถเก๋งเสียบซ้ายครับ เนี่ยครับคือขับมาอยู่ดีๆเราไปขับซ้ายอยู่ดีๆมันเสียบซ้ายเข้าจอดอะไรเงี้ย คือเราต้องระวังครับพร้อมที่จะเบรกเสมอครับ ยกล้อออโต้เหรอครับผมก็ไม่รู้ยกไงก็แค่ว่า กางขาหลังขาเหยียบข้างหลังครับกางไว้ก่อน ต้องไปยืนข้างหลังนะถ่วงน้ำหนักนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีคลัตช์กระแทกได้นะครับ เฮ้ยไอ้ดำนี่หว่า เฮ้ยดำ ไอ้ดำเป็นหมาตัวเดียวที่จำผมได้นะ ไม่ว่าจะขับรถอะไรแม่งจำได้หมดอะโคตรฉลาดเลย ไม่เหมือนในปากซอยแม่ง ขับรถอะไรแม่งไล่หมดเลยไอ้ Z แปดร้อยนี่ยิ่งไล่เลยนะ เมฆมีปะวะ เฮ้ยถนนมันเปียกอ่ะ อ่ะ ลื่นว่ะ ล้อก็เล็กมีโอระวังลื่นนะครับ เปียกโค้งนี่ระวังนิดนึง มีโอผมเคยล้มมาทีแล้วนะ ล้มแบบ M-Slaz เลยโคตรเท่เลย เทโค้งไงครับ หน้าปากหน้าทางเข้าบ้านเลย เทโค้งเสร็จไม่รู้ใครแม่งทำน้ำมันน้ำมันไอเนี้ย น้ำมันเครื่องหล่นอยู่ตรงพื้นครับหกครับ เป็นคราบเล็กๆครับ มองไม่เห็นครับมืดครับไฟไม่มีครับหน้าปากซอย เล่นโค้งซ้ายมาโอ้โห รถแม่งสวนออกมาสองเลนเลย กำเบรกสิครับ กำเบรกเบาๆเบาๆหรือเปล่าวะ เรียบร้อยลงพื้นเลย เหมือนเดิมครับไม่เป็นไรเลย แขนถลอกนิดนึง เฮ้ยเพิ่งตกไปนี่หว่า พื้นมันบาดเลย ไม่ได้เอา Z แปดร้อยไปเติมน้ำมันเลย ผมเฮ้ย เชี่ย ตกใจหมดเสียงอะไร ผมแม่งฟ้าแลบด้วยวะ หายแล้ว ขึ้นสิครับรออะไร โอ้ยไข่จะแตกหมดแล้ว โอ้ย นี่ครับ ยกล้อมีโอเหรอยืนข้างหลังนะครับอ้าวหมามันขวางอีกจะยกล้อซะหน่อยโอ้ บัดซบจริงๆ ไปยกแถวทางเข้าบ้านแล้วกันครับ คือตรงๆผมก็ยกไม่เป็นหรอกครับมีโอ เดี๋ยวจะมั่วๆดูนะครับถ้ามันขึ้นก็นั่นแหละครับก็ยกอย่างนั้นแหละ ฟรีครับ ปาดล้อนิดนึงแม่งน่ากลัวว่ะ แต่โคตรน่ารักเลย นะครับยกล้อมิโอนะครับ มาแล้วก็ เหยียบคันเร่งหลังนะครับ เบรกให้สนิทกันครับแล้วก็ เดี๋ยวเอาใหม่ กำกำกำ ยกได้แค่นี้หรอวะเดี๋ยวนะ โอ้ my god พื้นก็ลื่นเนาะเดี๋ยวนะ จังหวะยกไม่ได้เลย น้ำก็เปียก ก็เหยียบข้างหลังนะครับแล้วก็นั่งข้างหลังครับแล้วก็ กำเบรกซ้ายนิดนึงแล้วก็เตรียมกระชากขึ้น แค่นั้นเองครับก็ยกเบาๆ ไปฝึกเอาเองนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญครับ ไม่กล้ายกสูงก็สงสารรถ สวัสดีครับพิมพ์นิยาม ยกในหมู่บ้านได้บ้างเสียงไม่ดังนะ แป๊บหนึ่งครับ พื้นมันลื่น นี่ครับขับมานะครับเหยียบข้างหลังแล้วก็ ประมาณนี้แหละขึ้นละเดี๋ยวนะ นั่งข้างหลังๆนิดนึงแล้วกำคันเร่งกำ กำเบรกซ้ายครับเบรกหลังไว้ครับชะลอรถแล้วก็ กระชากขึ้นมา ประมาณอย่างเงี้ยครับผมแค่นั้นเอง นั่งไปข้างหลังนะครับนึกออกไหมครับ แป๊บหนึ่งครับ รอรถไปกัน เนี่ยครับ นั่งไปหลังๆครับเนี่ยครับ นั่งเหยียบคันเร่งหลังแล้วก็ กำเบรก เบรกมิดแล้วยกก็อย่างเงี้ยครับประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะเอาใหม่ มันจะทำให้ดูรอบเดียวนะครับ อ่ะคนฮึบ จะเซนิดนึงก็ต้องฝึกเอานะครับ โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่สวัสดีครับ อ่ะอีกรอบ ข้อมือจะพังครับ พี่น้อง <laughs> ไม่เอาละ โอเคครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ